อยากอยากอยากตีแย้ไม่อยากฟังเสียงเธอใช่ <laughs> เฮ้ยเก็บกิ้ว
มาซะ
เฮ้ยมีคนมาอีกแล้วเก็บกิ้ว
มาแล้ว
เฮ้ยนี่มัน นี่มันเจ้าบ่าวเจ้าบ่าวเจ้าบ่าวคุง เจ้าบ่าว เหมือนเหมือนไม่เป็นออเหมือนไม่เป็น auto อะแบบทุกคนไม่แบบเปิดอะไรนะเปิด noti Discord แล้วพอ Discord ดังปุ๊บไม่จะแบบพุ่งเข้ามาด้วยความเร็วแสง คือแบบไอเราไม่ก็ไม่รู้เรื่องเลยแบบจนแบบ จนจนแบบอะไรนะดูแชทด้วยความแบบสี่โมงนิดๆแล้วดูซิมายังวะประมาณนี้
เราก็ไลฟ์กีตาร์เสร็จอยู่ เราก็ไลฟ์กีตาร์เสร็จอยู่ก็บอกเออเดี๋ยวสี่โมงเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับอะไรเงี้ยบอก
อ่า จ้ะ <laughs>
เออ เออ มิน่าล่ะมันถึงได้มิน่าถึงได้นี่ถึงได้ ข้อความมาบอกพี่พี่พี่หนูอุตส่าห์ชวนต้นมาอ๋อโอเคอ่ะได้ได้
ไปไป การการ
อ๋อเขาไลฟ์เขาไลฟ์ใน YouTube สินะ เฮ้ย
การ
ตอนแล้วเราตกตอน
การ
อ๋อสองทีโอเคแสดงผมผมผมพูด save ไว้อยู่ โอเค โอเค
การบอกว่าได้ครับไม่ได้บอกว่า <laughs> ผมจะแต่งกับคุณ
แต่แต่มึงก็มาแล้วไงนั่นแหละ
คนละเรื่องมันคนละเรื่องเดียวกันคุณ คุณอย่ามาอะไรนะคุณ
ไม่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  ไม่ไม่
คุณอย่ามา relate กัน <laughs> มันคนละเรื่องเดียวกัน
พี่ชายว่าสั้น
ผีชายแบบผีชายแบบใด
เมื่อกี้คุณโรนไม่ได้พูดอย่างนั้นนะ ผมว่าคุณโรนไม่ได้พูดอย่างนั้นนะเมื่อกี้
แพ้ลงมากๆเรตติ้งตกแต่คุณ ว่าไป
นี่ก็ไม่นี่ก็ไม่ได้ไลฟ์เพิ่งไอ้เพิ่งจะเสร็จไลฟ์จาก ฝั่งนั้นไป
ถ้ามึงเปิดแล้วอีกรอบคนเขาคงคนคง เขาคงจะคอรหามึงว่าแบบอ้าวเดี๋ยวมึง ติดไปแล้วไง
เออปิดไปแล้วไง
ใช้คำว่าคอรหามาดูมาดูเลวร้ายไปหมด ใช้คำว่าสงสัยก็พอแล้ว
มีคนถามเออมีคนถามเหมือนกันบอกพี่จะเล่นเกมอื่นไหมนอกจากกีตาร์บอกก็เล่น
ไป ไป
ตอนนี้กีตาร์อยู่ <chuckles>
ไปไปเกมอะไรนะ
เทสติลเซอร์เมนว่าสวัสดีครับ
วางกีตาร์เพื่อ
อะเฮ้ย
เล่นอื่นใดอะไรแบบนี้หรือเปล่า
อะไรแบบนั้นเออ นี่กูวาง คืออะไรวะแพทแน่
แพท แพทหน้าแพทหน้าเกมเลยครับ ลูน่าตัวไหนนะ ตัวธนูเหรอ
ธนู ธนูธนู
อ้าวเขาแก้โมเดลเหรอ
อะไรนะให้ให้หน้าหมวยขึ้นอะตอนตอนนี้เป็นเป็นหมดเนี่ยถ้าเปิดเธอเปิดหน้าจอมาก็แบบมีคนเซิร์งเต็มไปหมด ยังไม่ทันเล่นเลย
ทำอะไรไม่ถูกแล้ว ทำอะไรไม่ถูก ตัวไม่ถูกแล้ว กูคิดอยู่ว่ากูจะไลฟ์กูจะไลฟ์อีกบ้านหนึ่งไอ้บ้านนั้นดีไหม เอาเหรออ่ะ แหมมันย้ำเลยนะย้ำว่าพี่ชาย
เป็นเป็นพรีชายแบบเน้นเน้น
เขาเขา
พี่ชายแบบใด
โคตรเน้น
พี่ชายแบบ
เล่นเล่นตัวเองเจ็บน้อยสุดครับ
เล่นตัวเองเจ็บน้อยสุด มาดูรับกับพี่ชาย กูต้องทำรูปปกใหม่เนี่ยรูปปกเป็นกูมึงแล้วก็โรสเดี๋ยวกูเป็นปีศาจกูเป็น monster แล้วส่วนมึงกับโรสก็เป็น hunter แล้วกันนะ
ชาบัวลอยเม้นว่า พาพี่ชายมาเล่นด้วยนี่เองอะเฮ้ย
ให้กูเป็นปีศาจดีกว่าให้กู กู กูกูขออะไรนะขอ
มึงควรจะเป็น
ขอเป็นหลบหลบลืมลืม
มึงควรจะเป็น hunter
ไกลไกลซอกซอก
พี่ชายก็สิคะ <laughs> กูชอบ
เขาแบบใด
อย่างชอบ
เขาแบบไหน
อย่างชอบ อย่างชอบ ชอบ
ไม่ก็คือตัวเองรีบห้องไปแล้วจะกลับมาห้องเดิมไว้เลยไปคีย์ห้องใหม่นะ
ก็ห้องเดิมแหละ
โอเคโอเคโอเค
มันก็ไม่ มันก็ห้องเดิม
ไอ้เจ้าว่าเม้นว่าไม่เข้าสองบ้านครับอะเฮ้ย
โอเคได้
โอเคได้ได้ดิ
ได้ครับ
ใช้รูปรูปที่เรามีไปก่อนแล้วกันนะเพื่อน
เอ้ยรูปไหนกันเอง แล้วแต่พี่แล้วแต่พี่ชายเลยครับ ทุกคนเขายังไม่นอนอย่างคุณ นี่ไงคุณ คุณ แล้วใครมันจะตื่นมาดู
อ่ะไลน์แล้วนะไลน์ละฝั่งนี้ไลน์ละ
อ่า
นี่มีมีข้างล่างมีบอกว่าฝากติดตามเพื่อนผมด้วยนะครับ
ครับโอ้ยโอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ช่วย ช่วยเต็มที่
ขอบคุณครับผมครับเขียนชื่อแนวให้มันถูกได้
ถูกแล้วมึงไปดูก็ได้
โอเค เยี่ยมไปเลยครับ ทำไมมันเน้นจังวะ
แม่งย้ำย้ำสุดๆโคตรย้ำ
เน้น
โคตรจะย้ำ
ขีดเส้นใต้แบบตัวแดง
อยู่บ้านอยู่อยู่บ้านแดงนะบ้านดำเล่นกีตาร์ไปแล้ว
ๆไอ้ท็อปท็อป on ไอ on on ในคอมปะ
ออนในคอมใช่
เออก๊อปไอ้ ก๊อปเลขเซนมาใส่แชทกูให้หน่อยดิ <laughs> พอดีกูกู on ในมือถือ on
อ้าว โอเคโอเคได้แป๊บหนึ่ง
ชาบูลอยเม้นว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงเน้น พี่
สาวโรสสี่จะแบบเป็นส
ใช้ตลอดเลย
ก็ไม่นี่
าวสองตา
ห้าร้อยห้าสิบห้าอะเฮ้ย
แยกแยกลูกกระตาแบบมองซ้ายมองขวามองหน้า
เอ็นโรกนาดเม้นว่า
สองแชท double chat
สวัสดีพี่ไมกี้กับพี่
เอาแชทมาตีกัน
เลขแชท
ชายอีกคนด้วยครับ
ผัวผัว
โอเคเซชั่นอยู่นี่
ส่วนพี่โรสก็แล้วแต่อะเฮ้ย
อันล่างใช่ป่ะอันล่าสุด
ลองดู
อืม สวัสดีครับโก้
อ๋อกำลังจะ ไอส่งส่งส่งมาในแชทไอแชทแชทเฟซแชทเฟซ
อืมส่งละ โคตรเน้นเนี่ย
เป็นพรีชายแบบใด
โคตรเน้น มาแล้ว มาแล้ว
ร่วมขอบคุณกับท่านประธานด้วยครับที่ท่านประธาน enjoy happy
เขา happy ที่เวลามึงเขา
variety
happy เขา happy เวลาที่มึงมาไงเข้าใจไหม เวลามึงมาแล้วเขา
คนลุก
happy ไง
คนลุกคนพองกันเลยทีเดียว <laughs> เละ
โอ้ย
เลี้ยงข้าวกันเลยทีเดียวไปเลย let's go
อ่ะลง quest อะไรล่ะเชิญ
ชาบูลอยเม้นว่า อ้ออย่างนี้นี่เอง
เออมึงไปเปิดไปต้น
พรีเย ช่วยสินะอะเฮ้ย
มันก็ต้อง warm มันก็ต้อง warm นิ้วกันสินะ
พี่ชาย
เอนโรกนาดเม้นว่าถึงว่าโสดด้วยความสามารถ จริงๆอะเฮ้ย
มาถึงก็เน้นเลย ไม่ warm นี่
ว่าแล้ว
นั่นหมายความว่าแฟนคลับคุณก็รู้ถึงการแทะโลมระดับ infinity อย่างหนัก
รู้
อเดนเต้
หน่วง
เขารู้รู้หมดแหละรู้หมดแหละ
เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเม้นว่าดีงับงับอะเฮ้ย
ใช่เหรอ ใช่เหรอ
<laughs>
เมื่อวานเขาเมื่อวานเขาเล่นอะเฮ้ยอะเฮ้ยกันโอ้โหทั้งทั้งไลฟ์
คือคืออะไรนะ คืออะไรนะ
ไอยอดชายกับพี่เป้าไง
อเดนเต้เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
เออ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 ไอไอไอนั่นจำได้แต่แบบ
เม้นว่าอะเฮ้ยอะเฮ้ย
แล้วแล้วแล้วมันมีที่มาที่ไปแบบไออะไรนะจุดเริ่มต้นมันมาจากไหน ไม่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 หมายถึงว่าแบบนึกคึ้มยังไงถึงมาอะไรนะถึงรันถึงรัน อ่า
อืม
อะไรวะเนี่ย
ไอ้ เอ้ย
แฟนตาซีนี่มันอะไรกัน
ใช่ไหมมึงคิดเหมือนกูใช่ไหมว่าไอ้เหี้ยอะไรวะ
อะไรเอออะไรวะมันจะมีความแบบอะไรวะ โอ้ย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 ฮิตฮิต
ชาบูลอยเม้นว่าอ้อหวาด
วันนี้ทำไมได้มาเร็วครับเออผมสงสัย
โจอาเป็น ฮิ ที่หน้าอะเฮ้ย
ต้องตอบแบบไหนวะตอบแบบไหนต้องตอบแบบไหน
เอากูโดนก่อนเลยอะไรเนี่ย หิวก๋วยเตี๋ยว กินก๋วยเตี๋ยวที่ไหนอะนิว กินที่ไหน
โอ้ย
ก๋วยเตี๋ยว
ไปเอ้ยไปต่อเลยไปต่อเลยไปต่อเลย
ประกัน ประกันไปแล้ว กินก๋วยเตี๋ยวที่ไหนอะ
ลักชูบ เอ็มเคเมนว่าโฮอะเฮ้ย
<chuckles>
ไป
ลักชูบ เอ็ม เค เมนว่ามังกรเก่ามักตกอะเฮ้ย
เฮ้ยนี่ประโพพลังโคออฟ
ชาบูลอยเมนว่า สู้ๆครับพี่
ว่ากูปล่อยกูปล่อยสองกูปล่อยให้เขาเล่นกันสองคนก็ได้นะ <laughs>
ฟาตาอะเฮ้ย ลักชูบเอ็ม เค เมนว่าไม่อะอะเฮ้ย
ไม่ พี่พี่มากกี้ก็คิดว่าพวกเราเป็นเป็นนกเป็นไม้แถวนี้ครับเราก็นั่งนั่งเล่นไปครับ
อ๋อโอเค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 
เป็นนกเป็นไม้
เงียบๆดีกว่า ไม่ได้ไม่ได้เชียร์ player เลย
ลักชูบเอ็ม
เชียร์มอนดีกว่า
ไม่ได้เชียร์ player หรอก
เคเมนว่าฝนตกอะเฮ้ย
ระวังท็อประวังระวังเออ
ลักชูบ เอ็ม เค เมนว่ากลับบ้านไม่ได้อะเฮ้ย
อ๋อเตี๋ยวเนื้อหาหาวันกินไม่ได้เลยจะกินที่ไหนกินอะไรยังไงยังหาไม่ได้เลยต้องหาวันกินแล้วเพื่อนเอ้ย
แต่แต่ไอคนแต่ไอคนแต่ไอคนชวนไม่ได้อยู่แถวนี้แล้วนะ
อ้าวมันไปไหนอะ
ไปทำงานกันอะ
อ๋อเหรอ
ลักชูบ เอ็ม เค เมนว่าวันนี้หนูทำงานอะเฮ้ย
เอ้าเกมเร็วเกมเร็ว
เกมเร็วเกมเร็ว
นิ้วต้องออมนิ้วออมนิ้วออมนิ้ว
ชาบัวลอยเม้นว่า ฝากบอกทีมงานปิดสปอตไลท์หน่อยครับ แบบสว่างเกินอะเฮ้ย ลักชูบ เอ็ม เค เมนว่ามีคนโยนเกมหรออะเฮ้ย
เออพี่เองแหละเออพี่เองแหละ
ไอ้นิ้วยังฝืดอยู่โอ้สุดท้ายเป็นผมใช่นะเออตอนแบบงง
ชาบูลอยเม้นว่า แต่มันยัง ดาม อยู่เลยนะพี่อะเฮ้ย
ไอวอถามหา ถามหาเรื่อง
เอนโรกนาดเม้นว่า แชร์ไปในกลุ่มคนตาบอดชอบส่องนกให้นะครับอะเฮ้ย
ตามหาไฟ
ถามหาใครถามหาไอ้ต้นหรือเรา
ลักชูบ เอ็ม เค เม้นว่า พี่จะลงกี่โมงอะอะเฮ้ย
ว่าได้อยู่ได้ยาวๆอ่ะ
ฮะ
ลักชูบ เอ็ม เค เม้นว่าถึงไหนละอะเฮ้ย
อะไรนะคนตาบอดอะไรนะ
เอ๊ะทำไมแปลก
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเข้าไปดูใช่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 พอดีมีเพื่อนนั่งดูอยู่ แหม
มาเวนี้ว่ะ
มึงได้ยินไหมเพื่อน <chuckles>
ลักชูบ เอ็มเคเม้นว่าหนูแชร์ลงกลุ่มคนซอฟคุณต้องงูสิงแล้วครับอ่ะเฮ้ย
อย่านะอย่านะ ไอ้นู่น ไอ้ไอ้นู่นมันร้ายนะไอ้นู่นมันร้าย
เออ ไอ้นู่นมันร้าย
ชาบัวลอยเม้นว่า
ไอ้นู่นมันร้าย
พี่ครับ ถ้าผมท้องเสียผมต้องสวดอภิธรรมไหม
อ๋อ ก็ งูสิงก็อร่อยเลยนะครับ
อ่ะเฮ้ย
เออ
เฮ้ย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 
เล่นนานไหมครับกว่าจะได้ตีตัวนี้
ไปหาหมอดิไม่ใช่ไม่ใช่หาอะไรมาซ่อม
ถ้า ถ้าเริ่มต้นมาก็ค่อนข้างนานอยู่นะ ค่อนข้างนานอยู่นะครับ หลาย หลาย หลายวันอยู่เหมือนกันนะ กว่าจะได้ตีมัน
ลักชูบ เอ็ม เค เม้นว่า แอดชาบัวลอยมา
เอ้า
นี่เราเรา
ครับเดี๋ยวเป็นเจ้าภาพให้อะเฮ้ย
เราเราเราคิดกันใน logic ใช่ ถ้า ถ้าเราคิดกันใน logic ของ logic ของคนที่เล่นเกมเนี้ยแรก ๆ เลยอะ
เอ็มโรกนาดเม้นว่า
ค่อนข้างนานอยู่ครับ
งั้นเดี๋ยวแชร์ไปกลุ่มคนแขนด้วนที่ว่ายน้ำท่าผีเสื้ออะ
อ่ะยังไงนะ
เขาถามว่าเล่นนานไหมครับกว่าจะได้ตีตัวนี้
เฮ้ย
นานอะ
บอกเลยหลายวันอยู่
ถ้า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 เล่นถ้าเล่นตาม
ชาบัวลอยเม้นว่าค่า service แพงเกินครับอะเฮ้ย
ต้องบอกอะไรนะถ้าเล่นตาม step สักพักหนึ่งมันมันมัน ไอเรื่องนานไม่นานมันอยู่ที่ไอเนี่ยมันเหมือนกับว่าด้วยความที่มันเป็น quest ไอ
อืม
special assign แล้วมันกลายเป็นว่า
อา
แต่ว่าไงดีอ่ะมันมีเหมือนกับแบบว่า มันมี quest ที่ต้องแบบผ่านเกม ประมาณนั้น
ออกเหรอ? โอเค ออกก็ออก
ไม่ไอ้มันถ้าเกิดว่าเราเล่นแบบว่าไม่มีเพื่อนที่ที่แบบว่าของเต็มแล้วมาช่วยอะครับนานมาก
นะ
อ้าวเหรอ <chuckles> อ๋อ
เอาเขาออกไปเลย
แม่ง
ดีนะ อ๋อ
ไอไอเราก็ไอเราไอเราไอเราก็ซื่อ
ยังไม่ออก
ไอไอเราก็ซื่อบื้อซะด้วยสิ
ไอ้เราก็ซื่อเสียด้วย
ก็ถ้าถามว่านานไหมก็ถ้าไม่มีเพื่อนช่วยก็นานครับหลายวันอยู่
อืม แต่ถ้ามีเพื่อนช่วยก็จะร่นเวลาได้ประมาณหนึ่ง ระยะ ให้เขากินยาเถอะ อย่า อย่าให้เขาหาอะไรมาเปลี่ยน
ให้เขาไปหาหมอนะครับง่ายกว่า
เออ ให้เขาไปหาหมอก็ได้
แหมไอเราก็จะให้เขาไปซื้ออะไรอย่างเดียวเลยแต่ผมมีร้านแนะนำนะครับสนใจไปไหม แหม แต่เราก็เล่นมุกแป๊กซะด้วยสิ
อ้าว อ้าว
ชาบัวลอยเม้นว่าว้าวดูไลฟ์
นานไหมกว่าจะเสร็จ?
อ้าว
แบบสิบเฟรมเน็ตดีมากอะเฮ้ย
ขึ้นอยู่กับว่าขึ้นอยู่กับว่าอะไร ไอ้นานนี่ที่ว่านี่คืออะไร
ฮอตเฉยเฉยเม้นว่า ทำไม stream มัน lag จัง